คุณผู้ชมครับในขณะนี้นะครับผมยืนอยู่ที่ลานพระบรมรูปทรงม้ากรุงเทพมหานครนะครับซึ่งบรรยากาศมีสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทยนะครับสมาคมสันนิบาตแห่งประเทศไทยรวมทั้งสมาคมองค์การบริหารส่วนตำบลแห่งประเทศไทยนะครับหลายพันคนนะครับในการร่วมประท้วงและยื่นข้อเรียกร้องนะครับให้กับคณะรัฐมนตรีในการจัดสรรงบประมาณนะครับจาก 27.28 เป็น 30% ในปีนี้ครับ เมื่อเวลา 1 นาฬิกาที่ผ่านมาที่ศูนย์ปฏิบัติราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีแยกคลองทรายถนนสุขุมวิทมีหัวหน้าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสมาชิกสภาและข้าราชการตั้งแต่ระดับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลได้รวมตัวกว่า 80 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดจันทบุรีจำนวนกว่า 400 คนในการเคลื่อนขบวนสมทบกับสมาคมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง 3 สมาคมได้แก่สมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทยสมาคมองค์การบริหารส่วนตำบลแห่งประเทศไทยและสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทยอีกจำนวนหลายพันคนณพระบรมรูปทรงม้ากรุงเทพมหานครเพื่อเตรียมยื่นข้อเรียกร้องของงบประมาณเพิ่มเติมจากคณะรัฐบาลสืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาคณะรัฐมนตรีมีมติการจัดสรรงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศคิดเป็นร้อยละ 27.5 จากการขอแบ่งสรรงบประมาณไปร้อยละ 27.77 จึงได้มีการประชุมพร้อมยื่นข้อเรียกร้องต่อนายวราเทพรัตนากรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังให้จัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมซึ่งจากการยื่นข้อเรียกร้องใหม่ตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมามติคณะรัฐมนตรีได้จัดสรรงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นคิดเป็นร้อยละ 27.28 ซึ่งถือว่าเพิ่มขึ้นจากฐานเดิมของปีงบประมาณที่ผ่านมาเป็นจำนวนร้อยละ 0.01 เท่านั้นแต่ภารกิจขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีจำนวนมากจึงส่งผลต่อการบริหารจัดการและการพัฒนาท้องถิ่นรวมทั้งหลายนโยบายของรัฐบาลได้แฝงเข้ามาในภาคท้องถิ่นทั้งนโยบายการมอบเบี้ยยังชีพนโยบายนมโรงเรียนนโยบายสนับสนุนอสม.เป็นต้นซึ่งถือเป็นภาระที่รัฐบาลผลักให้กับภาคองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นผู้รับผิดชอบ ทางสมาคมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง 3 สมาคมจึงได้นัดประชุมประท้วงยื่นข้อเรียกร้องต่อคณะรัฐบาลให้เพิ่มงบประมาณให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นคิดเป็นร้อยละ 30
ครับวันนี้ที่เรามายื่นข้อเรียกร้องก็เนื่องด้วยจากว่า รัฐบาลมีมติครม.ที่จะเสนองบประมาณเข้าสภา เพื่อที่จะจัดสรรงบประมาณให้กับท้องถิ่นในปีนี้ประมาณ 27.28 ซึ่งเพิ่มขึ้นจาก ปีที่แล้วก็คือ 27.27 นะครับเพิ่มขึ้นแค่ 0.01 นะครับ 0.001 นะครับทำให้ รายได้ของท้องถิ่นเองเนี่ยไม่ได้เพิ่มขึ้นมากสืบเนื่องจากว่า ท้องถิ่นเองเรามี ภาระการบริหารตามนโยบายของรัฐบาลหรือตามภารกิจที่ถ่ายโอนเนี่ยมาจำนวนมากแล้วนะครับ200 กว่างานแล้วก็ยังมีงานที่เพิ่มขึ้นอีกตามนโยบายรัฐบาลและรัฐบาลเองก็ จัดสรรงบประมาณในส่วนตรงนั้นหรือว่ามันนับค่าใช้จ่ายตามนโยบายนั้นรวมอยู่ในสัดส่วนของท้องถิ่นด้วยจะเห็นได้ว่าปัจจุบันเนี่ย ท้องถิ่นเมื่อตั้งข้อบัญญัติงบประมาณแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะมีงบประมาณเพียงพอในการที่จะไปพัฒนาในพื้นที่กลับกลายเป็น รายจ่ายที่มีเงื่อนไขหรือเป็นรายจ่ายที่รัฐบาลกำหนดเงื่อนไขไปทำแทนแทบทั้งหมดนะครับทำให้เราเองเนี่ย จึงรวมตัวกันมาเพื่อที่จะมา เสนอข้อเท็จจริงว่า รายได้ที่รัฐบาลจัดสรรให้กับท้องถิ่นเนี่ยมันไม่เป็นไปตามประมาณการจริงเพราะว่าที่ประมาณการไปแล้วเนี่ยประมาณ 4-5 ปีย้อนหลังไปเนี่ยมันเป็นรายได้ติดลบแทบทั้งหมด แล้วปีนี้ก็ยังตั้งขึ้นไว้เนี่ยก็เราก็คิดว่ายังติดลบอีกประมาณ 30,000 กว่าซึ่งทำให้แผนการพัฒนาในพื้นที่หรือนโยบายของ ผู้บริหารหรือว่าความต้องการของพี่น้องประชาชนที่เสนอปัญหาไว้เนี่ยไม่สามารถที่จะทำงานได้อันนี้ก็เป็น ปัญหาที่จะโยงไปถึงรัฐบาลด้วยว่าพื้นที่เนี่ยมีปัญหานะครับเพราะไม่สามารถที่จะไปแก้ไขปัญหาได้
และนี่คือบรรยากาศนะครับบริเวณหน้าลานพระบรมรูปทรงม้าครับซึ่งจะเห็นว่าจะมีหัวหน้าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับสมาชิกสภานะครับทั้งอบจ.เทศบาลนะครับแล้วก็อบต.ในการเคลื่อนขบวนครับซึ่งจากการคาดการณ์ในขณะนี้ก็หลายพันคนนะครับรวมทั้งมีการปราศัยอย่างต่อเนื่องนะครับในการเรียกร้องให้คณะรัฐมนตรีครับในการจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมนะครับจากที่ให้ในปีที่ผ่านมานะครับ 27.28 นะครับจะขอปรับเป็น 30% นะครับซึ่งต้องบอกว่าในการพัฒนาท้องถิ่นครับต้องใช้งบประมาณจัดสรรเป็นจำนวนมากนะครับรวมทั้งในนี้ก็จะคาดการณ์
เราสู้เพื่อพี่น้องประชาชนเราไม่ได้มาสู้เพื่อตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นพวกเรา
ในการเคลื่อนไปสู่ทำเนียบรัฐบาลนะครับซึ่ง อยู่ระยะไม่ไกลนักประมาณ 30 นาทีก็น่าจะเคลื่อนไปถึงที่ทำเนียบรัฐบาลครับ
นะครับต้องอยู่กันอดทน นะครับถึงแม้แดดจะร้อนนะครับแต่เราจะอดทน เพื่อจะได้ไม่ถูกหลอกเหมือนกับครั้งที่แล้วที่เรามานะครับ
ก็ขณะนี้นะครับก็ได้เคลื่อนขบวนมาบริเวณด้านข้างของทำเนียบรัฐบาลนะครับในการกดดัน กับคณะรัฐมนตรีนะครับก็ค่อนข้างเคลื่อนขบวนมาเรื่อยๆครับนี่เป็นบริเวณด้านหัวขบวนนะครับแล้วก็มีทั้งข้าราชการนะครับนักการเมืองทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง3เลยนะครับนั่นก็คืออบจ.เทศบาลแล้วก็อบต.ครับค่อยๆเคลื่อนบริเวณเข้ามาครับแล้วก็ยืนยันว่าในวันนี้จะต้อง ในการจัดสรรงบประมาณให้เพิ่มขึ้นนะครับในการบริหารจัดการในท้องถิ่นให้ดีขึ้นครับก็มีการปราศัยอย่างต่อเนื่องครับจากทั้งนายกนะครับของอบจ.นะครับแล้วก็เทศบาลแล้วก็ของอบต.ครับในการยื่นข้อเรียกร้องแล้วก็กราบเรียนไปยังพี่น้องประชาชนนะครับให้ทราบถึงการมายื่นข้อเรียกร้องในครั้งนี้ครับซึ่งขณะนี้ก็ทางคณะรัฐมนตรีนะครับก็จะมีการประชุมในช่วงเช้าวันนี้ด้วยครับ จากนั้นหัวหน้าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนปักหลักขึ้นปราศัยพร้อมยืนยันปักหลักยื่นข้อเรียกร้องบริเวณหน้าทำเนียบรัฐบาลหน้ากระทรวงศึกษาธิการยืดเยื้อโดยขอยืนยันของงบประมาณจัดสรร30%หากไม่ชัดเจนจะกลับมาประท้วงอีกครั้งในวันที่ 28 พฤษภาคมนี้
ครับก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณ CTV นะครับที่ตามมาทำข่าวที่ทำเนียบรัฐบาลวันนี้ท้องถิ่นทั่วประเทศนะครับได้มา เรียกร้องกับรัฐบาลนะครับว่าท้องถิ่นเดือดร้อนในเรื่องของการอุดหนุนงบประมาณที่ตัดงบประมาณไปให้สสสวนะครับทำให้ท้องถิ่นนั้นมีรายได้ลดลงแล้วก็ไม่เพียงพอต่อการบริหารงานของท้องถิ่นนะครับนั้นวันนี้ เราชาวท้องถิ่นทั่วประเทศนะครับได้มาเรียกร้องกับรัฐบาลให้อุดหนุนงบประมาณให้เพียงพอกับการบริหารงานท้องถิ่นเพื่อพี่น้องประชาชนในจังหวัดจันทบุรีครับนั้นวันนี้ผู้นำของจังหวัดจันทบุรีนำโดยท่านณัฐพลจิตการ ก็ในส่วนของอบจ.ในส่วนของเทศบาลนายกเทศมนตรีทั้งจังหวัดนะครับ45เทศบาลส่วนของอบต.นะครับก็ได้มาร่วมกัน กับทุกจังหวัดในทั่วประเทศนะครับเพื่อมาเรียกร้องเพื่อพี่น้องประชาชนครับ วันนี้รัฐบาลได้ ตัดงบประมาณนะครับไปให้สสสวนะครับ ทำให้ท้องถิ่นเดือดร้อนนั้นวันนี้ก็ได้มาร่วมกันเรียกร้องครับ
ในการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยครับงบประมาณไม่พอเนี่ยมันเกิดปัญหายังไงบ้างครับ
ในส่วนของท้องถิ่นเนี่ยณปัจจุบันถ้าเทียบกับปี 50 มาถึงณวันนี้จะลดลงปีละ ทั้งหมดเนี่ยลดลงไป 30% นะครับก็ทำให้ไม่มีงบพัฒนานะครับแล้วก็มีปัญหากับการบริหารงานในเรื่องของรายจ่ายประจำ ในเรื่องของ เงินเดือนก็ดี งบที่จะต้องไปให้ ผู้สูงอายุก็ดี เรื่องอาหารกลางวันก็ดีเรื่องของนม โรงเรียนก็ดี
จากปี 2556 ร้อยละ 0.01 ซึ่งนับเป็นการเพิ่มขึ้นน้อยที่สุด
และนี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดจากเวทีการชุมนุมของภาคองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหน้าทำเนียบรัฐบาล PAVANON ผลเอกถ่ายภาพ ทวีปิยะโอสถสัน ทีมข่าว CTV จันทบุรี รายงาน